เราพักหรอก
เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นพันธุ์นครพนม
ฮะ คนพอ ชาวบ้าน
มีดกมีดก
ยังไม่อ่ะ
อะไร ยาเว้ย ทำไมเอ้ยยา
มันต่อกันกองนี้ได้
แม่นค่ะมันค่อยงาม
ไม่ไรค่ะไม่ไรค่ะ หวานเนาะเจ๊อยู่ที่รถครับอยู่ที่รถนะครับ
อันนั้นของงามค่ะ
ทำอย่างนี้ ไอริน ไอหน้านี่ดวงตา
ไอรี
ลูกที่ ได้ขนาด ทีวี
ช่อง 7ช่อง 3
โอ้ไว้กันแล้วนี่
ล้างช่วย ใช้คนห้องไอ้ คนห้องไอ้ คนห้องไอ้ใช้ภูมิปัญญา ง่าย เก็บก็ง่าย ขายก็
โดนแล้วกิน
มีฮอลินจีเนี่ยการนี้ไป
ห้องคน
ก็ลิ้นจี่จังหวัดพะเยานะคะ เป็นลิ้นจี่คุณภาพดีนะคะ ปีนี้ก็ มีผลผลิตประมาณ 4,400 กว่าตันนะคะ โดยผลผลิตเราจะเริ่มออกสู่ตลาดนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะสำหรับในจังหวัดพะเยาเราปีนี้มีการผลิตลิ้นจี่ทั้งคุณภาพแล้วก็ มีการผลิตลิ้นจี่ที่ได้รับตราสัญลักษณ์รับรองตราสัญลักษณ์ GI ด้วยนะคะ ก็ ในเรื่องของผลผลิต ก็จะมีราคาหลากหลาย เกรดตามคุณภาพนะคะ ทั้งลิ้นจี่คุณภาพแล้วลิ้นจี่ GI นะคะ สำหรับใน ผลผลิตที่จะเริ่มออกสู่ตลาด ซึ่งลิ้นจี่ฮงฮวยเราเป็นลิ้นจี่ที่ มีชื่อเสียงที่สุดนะคะในของจังหวัดพะเยาเราเนี่ยนะคะ ก็ ในลักษณะตามสโลแกนนะคะ ที่บอกว่าไหลยกอกตั้งน้ำหดก้นป้านนะคะ ซึ่งลิ้นจี่จังหวัดพะเยาเราก็มีชื่อเสียงในเรื่องของ รสหวานอมเปรี้ยวนะคะ ในแห้ง มีกลิ่นหอมนะคะ ก็เป็นที่ ชื่นชอบของผู้บริโภคนะคะ ก็ขออนุญาตในการฝากประชาสัมพันธ์นะคะ ผู้บริโภคทั้งในพื้นที่จังหวัดพะเยาแล้วก็ต่างพื้นที่นะคะ ในการที่สนใจสั่งซื้อผลผลิตลิ้นจี่คุณภาพนะคะ ซึ่งอาจจะผ่านทางช่องทางของThailand Postmart นะคะ แล้วก็ทางช่องทางของเกษตรกรได้ด้วยนะคะขออนุญาตของในสถานการณ์ราคานะคะ ของในจังหวัดพะเยาเราจะมีอยู่ใน2ลักษณะนะคะ ก็คือในเรื่องของการผลิตลิ้นจี่คุณภาพราคาค่อนข้างดีนะคะ ของเรานี่เกรดพรีเมียมก็อยู่ที่ตั้งแต่ราคา100 บาท จนกระทั่งถึง150 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นลิ้นจี่ทั่วไปที่ ผลิตแบบทั่วๆไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 35-40 บาทนะคะ